อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Streamwash พัทยานะครับผมและผมก๊อตสราวุธและทีมงานนะครับผมนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มกว่าเลยครับนะใกล้เที่ยงคืนแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมมาที่ไหนนะ ผมมาที่ปทุมธานีครับนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ครับน่าสนใจมากๆ ผมจะพาไปติดตามน้องคนนึงนะครับเขาตื่นนอนตั้งตีสามตีสี่เนี่ยนะครับ เพื่อที่ทำอะไรนั่นน่ะสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปถามเขานะครับว่าทำไมเขาต้องตื่นเช้าขนาดนั้น นะครับ แล้วตื่นมาทำอะไร แล้วเขาไปทำงานกี่โมง แล้วเขาทำเพื่ออะไร โอ้น่าสนใจครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ จะเที่ยงคืนแล้วดูสิ งั้นเดี๋ยวคืนนี้ขอพักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวตีสามเราเจอกันนะครับ สวัสดีครับนะครับ พบกันอีกเช้าวันใหม่แล้วนะครับผมตอนนี้เวลาตีสามแล้วนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่า เราจะไปดูน้องคนหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมสกอตสราวุธได้เกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานน้องเมื่อคืนนะครับ ไปไปกันเลยครับตีสามแล้ว สวัสดีครับ อ่าน้องกวางใช่ไหมครับอ่าขออนุญาตแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะ กวางสุรัสวดีเขาชบางค่ะเอ่ออยู่ Streamwash นะคะ อยู่แผนก ดี ซี ค่ะ ในส่วนของงานน้ำยาค่ะ
ครับ โอ้ต้องบอกเลยครับว่านี่ก็ตีสี่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
หนูต้องเอ่อตื่นตีสาม
ใช่หนูจะตื่นตีสามใช่ค่ะประมาณ
โดยประมาณ แล้วก็ออกมารอรถตีสี่
ใช่ค่ะ จะเอาหนูก็อาจจะมีช่วงตีสี่แต่ถ้ารู้ว่ารถมาช้าหน่อยเราก็จะขยับเวลาออกนิดนึง
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละ
นี้ใช่ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับตีสี่เราทำอะไรอยู่ครับบางท่านอาจจะ ฝันอยู่หรือเปล่านะบางท่านบอกว่ายังไม่ได้นอนเลยก็มีใช่ไหมครับยังไงวันนี้เนี่ย พี่ก๊อตนะครับแล้วก็ทีมงานนะฮะขอตามน้องกวางไปแล้วกันอยากจะไปดูแล้วเกินว่าน้องกวางเนี่ย ในแต่ละวันนะฮะที่น้องกวางไปทำงานเนี่ยน้องกวางเจออะไรบ้างขออนุญาตติดตามนิดนึงนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ตามผมก๊อต พัทยานะครับและ Streamwash นะครับผมไปกับน้องกวางเลยครับตามมาเลยครับไปน้องกวางไป น้องกวางครับอันนี้คือโดยปกติเราก็จะรอรถในถนนเส้นนี้
ใช่ค่ะจะรอตรงนี้
อืมจะรอตรงนี้นะรถจะมาประมาณกี่โมงฮะโดยประมาณ
ใช่ค่ะ รถจะมาประมาณคือเขาจะออกจากวินเขาประมาณตีสี่อะค่ะ
ครับ
หนูก็จะมารอก่อนหนูกลัวตกรถ
อืมโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์
<chuckles> ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเอ่อรถ
จะเป็นรถเมล์ปกติ
รถเมล์ปกติ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยค่ะเขาจะเอารถสองแถวมาวิ่ง
ครับ อ๋อ อ๋ออย่างวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยก็จะเป็นตรงกับวันเสาร์
ใช่ค่ะ
นะก็เราก็จะมานั่งรถสองแถวกัน
ค่ะ <chuckles>
เอาละครับท่านผู้ชมครับแค่คิดก็สนุกแล้วนะครับ <laughs> ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะกับทีมงาน Streamwash นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรารอรถกันแล้วไปพร้อมๆกันกับน้องกวางครับ เอาละครับน้องกวางครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวดูเวลาหน่อยเนาะ อุ้ยตีสี่สามสิบห้าจะสี่สิบแล้ว
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ รถยังไม่มาเลยนะครับแล้วน้องต้องตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่นะฮะกว่าจะมารอรถนะฮะแล้วจริงๆตรงนี้เนี่ยโดยปกติรถมากี่โมงคะ
ก็รถก็จะมาประมาณนี้ค่ะเราต้องออกมาก่อนค่ะเพราะว่ารถมันวิ่งไม่แน่นอนเนี่ยหนูก็จะ มาประมาณเนี้ยถ้าเกิดรถไม่มาเราก็ต้องรอต่อ
รถไม่มาก็ต้องรอต่อแบบเงียบๆเหงาๆอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะทุกวันเวลาทำงาน
ใช่
แล้วเคยไหมว่า รถไม่มาแล้วหนูทำยังไงอะลูก
คือถ้ารถไม่มาถ้าหนูจะตั้งหนูไว้ถ้ายันหกโมงครึ่งไม่มาหนูต้องเปลี่ยนทิศทางค่ะต้องไปเรียกคนอื่นมาเพื่อจะข้ามไปอีกทางหนึ่ง
ข้ามไปไปถึงบริษัทเลย
ไม่ค่ะข้ามไปแล้วก็ไปต่อลงปทุมก่อนค่ะแล้วถึงจะไปทางบริษัทอีกทีหนึ่ง
เออเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเรานั่งวันนี้เนี่ยอย่างที่น้องกวางบอกว่าจะเป็นสองแถว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บมาเนี่ยเอ้ายังไม่ถึงบริษัทเหรอครับ
ยังค่ะต้องต่ออีกต่อหนึ่งค่ะ
โอ้โหนี่มีภาคสอง
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนั่งรถอะไรต่อครับ
อ่าจะไปรถเมล์ค่ะท่านี้จะเป็นรถเมล์
ไปรถเมล์ไปถึงไหนครับ
ใช่ อ่าไปถึง
ถึงออฟฟิศ
ไม่ถึงค่ะเราต้องไปลงแล้วข้ามฝั่งสะพานแล้วเดินย้อนไปอีกนิดนึงเราถึงจะถึงออฟฟิศ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ โอ้โหเด็ดเดี่ยวมากท่านผู้ชมครับนี่เหมือนเกมเลยอ่ะมันแล้วหนูใช้ชีวิตอย่างนี้มา นานหรือยังลูก
นานค่ะเรียนหนูก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม
เพราะว่าหนูเรียนหนูหนูก็เรียนดอนเมืองก็ก็เข้าในกรุงเทพก็สองต่อเหมือนกันสามต่อ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวเราจากนี้ไปไปลงรังสิต
ใช่ค่ะ
ไปลงรังสิตแล้วนั่งรถเมล์เบอร์อะไรลูกเบอร์
หกแปดศูนย์ค่ะรถหกแปดศูนย์
หก หกแปดศูนย์นะฮะไม่อันนี้ไม่ไม่ได้บอกใบ้เลขอะไรนะฮะแต่ว่า
ค่ะ <laughs>
โอ้โหต้องบอกเลยครับว่า ต้อง อึดมากๆนะฮะต้องสู้มากๆเลยจริงๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ เราจะตั้งตารอกันต่อไปนะครับอัลบั้มชุดใหม่ก๊อตจักรพันธ์นะฮะนะตั้งตารอกันต่อไปเอาละครับผม
รอต่อค่ะ
อ่ะรอรถกันนะท่านผู้ชมครับนะฮะรอดูนะฮะด้วยความหวังว่าเดี๋ยวคงจะมาครับ น้องกวางครับแล้วนั่งรถเมล์เนี่ย
ค่ะ
ก็ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าจากบ้านหนูมาจะสิบสองบาทไปถึงสุดรังสิตนี่คือสุดสาย
อ๋อนี่คือจากนี่ไปรังสิตนี่คือสุดสายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่นั่งสุดสายเลย
อ๋อแล้วปกติรถเมล์อ่ารถสองแถวอันนี้เรียกรถสองแถวเล็ก
อันนี้คือรถสองแถวใช่ค่ะ
อ๋อก็จะวิ่งทุกวันเสาร์
ใช่จะเป็นวิ่งทุกวันหยุดนะคะตะเลิกแล้วก็เสาร์อาทิตย์
แต่แล้วเป็นอ่ารู้ไหมว่าเป็นเจ้าของเดียวกับรถเมล์ที่เรานั่งจันทร์ถึงศุกร์หรือเปล่า
เป็นค่ะ
เป็นเขาเจ้าของเดียวกันแต่ว่าจะปรับนิดนึง
ใช่
แสดงว่าเสาร์อาทิตย์คนจะน้อยกว่า
ค่ะ
วันธรรมดา
ใช่แต่
อ๋อ
เพราะว่าถ้าวันธรรมดาเราขึ้นมาน่าจะเต็มแล้วตอนนี้
เหรอ เออแต่ชอบท่านผู้ชมชอบมากๆเลยชอบเด็กรถเด็กรถ กระเป๋ารถเมล์ในตำนานต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วเราใช้เวลาจาก ที่เราขึ้นมาสักครู่เนี่ย
ค่ะ
ไปถึงรังสิตเนี่ยใช้เวลานานไหม
ถ้าอย่างตอนเช้ามันจะไวหน่อยก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ถึงรังสิต
ครึ่งชั่วโมงถึงรังสิต ครึ่งชั่วโมงถึงรังสิตแต่ชีวิตยังไม่จบนะฮะก็เดี๋ยวต้องตามต่อแล้วครับว่าหลังจากรังสิตแล้วเนี่ยน้องกวางบอกว่าเดี๋ยวต้องขึ้นรถเมล์อีกนะครับสายอะไรนะคะ
หกแปดศูนย์ค่ะ
ไปครับเดี๋ยวไปขึ้นรถเมล์หกแปดศูนย์กันต่อนะครับตามมาเลยครับ เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ที่
รังสิตค่ะ
รังสิตใช่ไหมครับที่น้องกวางบอกว่าเราจะมารอรถที่นี่
ใช่ค่ะรอรถอีกต่อหนึ่งเพื่อต่อไป
อ๋อ แต่ก่อนจะรอรถเราจะทำอะไรกันดี
ซื้อข้าวก่อนค่ะ <laughs>
ซื้อข้าวนะซื้อไปทานคนเดียว
เอ่อไปซื้อไปของเพื่อนด้วยค่ะเพื่อนฝากซื้อ จะซื้อไปให้เพื่อนแล้วก็หนู
อ๋อ ทุกวัน
ส่วนใหญ่จะทุกวันค่ะ
อ๋อนะฮะก็แต่พี่ยังไม่เห็นแม่ค้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอแม่ค้าตั้งร้านก่อนนะคะแม่ค้ายังไม่ตั้งร้านเลย
มาก่อนแม่ค้าตั้งร้าน
ค่ะ
ทุกวันส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้โดยปกติเอาละครับผมเดี๋ยวเรารอแม่ค้ากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อไปนะครับผมนะกำลังสนุกนะ
ใช่ ค่ะ
รู้สึกแม่ค้าจะมาแล้วนะฮะเอาละครับเดี๋ยวตามไปดูกัน
ค่ะ
น้องกวางครับแล้วทำไมเราต้องมานั่งตรงนี้ครับ
เอ่อตอนนี้รถหกแปดศูนย์ยังไม่มาค่ะ
รถหกแปดศูนย์ยังไม่มา
ใช่ค่ะเราต้องรอก่อน
ก็ต้องนั่งรอกันต่อไป
รอก่อนใช่ค่ะ
อัลบั้มชุดที่สองแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
เอาละครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็รอรถหกแปดศูนย์เนาะ
ใช่ค่ะ
นะว่าเดี๋ยวจะมาตอนไหนกันยังไงนะฮะก็เป็นปกติไหมหรือว่าก็ต้องมานั่งรออย่างเงี้ย
อ่าแล้วแต่ช่วงค่ะปกติมันจะมีรอบหกโมงทุกๆครั้งแต่ว่าบางทีรถเขาอะจะไม่แน่นอน
อื ก็เรียกว่าบางครั้งก็เวลาก็ตรงบางครั้งก็อาจจะไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไปนะฮะตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงแล้วเนาะ จะหกโมงละนะฮะจากตื่นตีสาม นี่ก็ประมาณหกโมงสี่สิบห้าโดยประมาณ ครึ่งทางแล้ว
ก็ครึ่งค่ะสำหรับหนูครึ่ง
เพิ่งครึ่งทางนะครับสำหรับน้องเขาเพิ่งอ่าเขาครึ่งทางแล้วแต่เราครึ่งครึ่งทางนะครับ ยังคงต้องเดินทางต่อไป
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวรออีกต่อหนึ่ง
รอรถก็เรียกว่ารอกันต่อไปนะครับผมนะก็ใกล้จะบรรลุเป้าหมายแล้วนะแต่เดี๋ยวจาก
ใช่ค่ะ
รังสิตนี้ไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็จะไป ยังไม่ถึงบริษัทซะทีเดียว
ยังไม่ถึงใช่ค่ะ
ก็ลงจากรถเราก็เดินต่อ
ข้ามสะพานลอยแล้วก็เดินย้อนย้อนไป
ข้ามสะพานลอย
ออฟฟิศอีกนิดนึง
เอาละ สู้ๆนะ ไหนๆก็ น้องกวางสู้แล้วนะฮะพี่ก๊อตก็ต้องสู้ไปกับน้องกวางแหละครับนะฮะเอา ไม่ได้ออท้อตามกันมาครับท่านผู้ชม เอาละครับตอนนี้เราอยู่บนรถ
หกแปดศูนย์แล้วค่ะ
หกแปดศูนย์แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ครึ่งทางอีกครึ่งทางหลังนะฮะแต่ยังไม่ใช่ว่าจะจอดที่ออฟฟิศเราเลย
ใช่ค่ะทางสุดท้ายแล้ว ใช่
ใช่ไหมครับแต่ก็รถแอร์เย็นๆ
ค่ะ
นะฮะโอ้โหน่าหลับมากเลย
จะเป็นรถแอร์ค่ะ
อ่านะฮะตอนนี้ก็ อีกประมาณสิบนาทีก็หกโมงเช้าแล้วนะครับผมนะฮะการเดินทางก็ยังต่อสู้ต่อไปเอ่อรถนี่อ่า ค่าตั๋วเท่าไหร่ลูก
ถ้าไปถึงตรงที่เราลงจะสิบหกบาทค่ะ
สิบหกบาทโดยประมาณนะครับอืมนะฮะก็เมื่อกี้มาแล้วก็สิบสองบาท
สิบสองค่ะ
แล้วก็มานี่สิบหกบาท
ใช่ค่ะ
นะไปกลับก็ราคากลับก็คือสายเดิม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะโอ้โหต้องเรียกได้ว่า ใช้ได้เลยนะ คือเหนื่อยใช้ได้นะเหนื่อยใช้ได้เลยนะครับอ่ะการเดินทางเราก็ต้องชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะฮะท่านผู้ชมครับ ไปเดินทางกันต่อครับผมนะฮะแป๊บนึงใกล้ถึงละ เอาละครับผมตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงใกล้ถึงจุดหมายแล้วใช่ไหมมองที่เรามองก็เห็นริบๆแล้วบริษัท
ค่ะใช่
นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ถือว่าสายไหมสำหรับหนูลูก
สายค่ะ <chuckles>
หกโมงครึ่งถือว่าสายนะครับ
ลุงย่างไก่แล้ว สายแล้ว
ลุงย่างไก่มาย่างไก่แล้วปกติจะต้องมาก่อนลุงใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะมาพร้อมๆลุงแต่ลุงจะยังไม่ย่างไก่
เอา ยังไม่ย่างไก่เอาแล้วครับ หกโมงครึ่งนะครับน้องบอกว่า สายแล้วเอาแล้วครับไป เราเข้าบริษัทกันเลยแล้วกันนะครับไป ขึ้นสะพานตรงนี้เนาะ เอาละครับผมที่เราเห็นใช่ไหมฮะ ตึกนั้นเลยนะฮะขาวๆใหญ่ๆนั่นนะ คือ สำนักงานใหญ่ของเรานะ Streamwash นะครับเอาละเห็นลิบๆแล้วเดี๋ยวน้องจะสายครับหกโมงครึ่งครับเดี๋ยวน้องสายครับไปไปต่อ เอาละครับผม จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า เอ่อมันไม่เหมือนกันมาทำงานอ่ะมันเหมือนมาแข่งมาราธอนหรืออะไรสักอย่าง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรอะไรประมาณเนี้ยนะตอนนี้ก็ประมาณเกือบเอ่อหกโมงสามสิบห้า สามสิบหกโดยประมาณนะฮะปกติหนูถือว่าสายไหมลูก
สายนะ
สายนะพวก
ถ้าโดยเฉลี่ยแล้วน่าจะสาย <chuckles>
ปกติถึงเช้ากว่านี้
ใช่ประมาณสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อหกโมง
มันก็มีช่วงหกโมงครึ่งอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะรู้สึกว่ามันช้า
จ้ะ อืม เอ่อท่านผู้ชมครับเราทำให้น้องเขาช้านะครับนะถึงประมาณหกโมงสามสิบห้า สามสิบหกประมาณนี้นะครับแล้วหนูเข้ายังไงอะลูกหนูมีกุญแจเพราะยังไม่มีใครมาเลย
ก็ หนูขอไว้ค่ะ เพราะว่าหนูขอเข้าไว้
อ๋อ ขอเข้าไว้นิดนึงนะเพราะฉะนั้นหนูมีกุญแจ
ค่ะหนูเปิดได้
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่มาสำนักงานใหญ่แล้วเราได้มาเหมือนเข้าเส้นชัยอ่ะ
<chuckles>
ไปเราเข้าเส้นชัยกันเลยด้วยกันนะครับเอาเลยครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับผมนะฮะวันนี้นะฮะก็ตอนนี้สิฮะตอนนี้เริ่มเบลอแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ห้องทำงานของน้องกวางนะครับอันนี้จากใจเลยนะน้องกวางนะ
ค่ะ
หนูเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยนะคะ
อืม
คือเรา มันกลายเป็นว่าเราทำทุกวันมันก็คือชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว
อืมเป็นเรื่องปกติ
มันไม่ได้แบบใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะแต่สำหรับผมและทีมงานเนี่ยทำวันเดียวเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยเหนื่อย <laughs> นะครับผมแต่หนูบอกหนูทำทุกวันนะฮะทีนี้เนี่ย <coughs> หนูทำไมถึงต้องหนูต้องลงทุนตื่นขนาดเนี้ยมันภูมิใจเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่นะคะแบบเราไม่ได้คิดว่าเราต้องลงทุนตื่นมาเพราะทำแบบนี้แบบนี้แหละค่ะบางทีมันก็อยู่อยู่ที่ที่เราคือเรามีอาจจะมีจุดมุ่งหมายหรือปัจจัยอะไรของเราส่วนตัวหรือว่าปัจจัยในเรื่องอื่นที่ทำให้เราทำแบบนี้
ครับ อื ม ครับแล้วอ่าน้องกวางหนูมีหลักการทำงานยังไงลูก
หลักการทำงานของหนูหมายถึงว่าทำไมหนูถึงตื่นมาเช้าถึงต้องทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่แล้วเรามีการทำงานอะไรไปสู่เป้าหมายหรือว่าการทำงานในแต่ละวันแค่เดินทางก็เหนื่อยแล้วอ่ะถูกไหมอ่าไหนจะเดินทางอีกไหนจะเรื่องงานแน่นอนงานต้องมีปัญหาอยู่แล้วล่ะถูกไหมฮะอ่าแล้วหนูมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไงเอออย่างนี้ดีกว่าในเรื่องของว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย
ให้กำลังใจตัวเองเหรอคะจริงๆแล้วอ่ะทุกคนมันก็ต้องท้อก่อน
อืม ครับ
ก็ต้องไม่โอเคก่อน
ครับ
แต่มันคนเรามันต้องมีสองด้านค่ะอีกด้านหนึ่งยังไงมันต้องคิดอยู่แล้วว่า
อ่า ครับ
เฮ้ยไม่ได้มันต้องได้เพราะด้วยเหตุผลนี้ทำไมถึงไม่ได้เราเริ่มใหม่ได้
อ่า ครับ ครับ อืม
เราพลาดแล้วแต่มันไม่ได้ถึงที่สิ้นสุดยังไงเราก็เริ่มได้
อืม ครับ อืมก็
ทุกๆอย่างเรียนรู้ได้ ไม่มีใคร เป็นไม่เป็นหรืออะไรมาก่อนที่จะมาชี้วัดว่าเราดีหรือเราไม่ดี
ครับ คือเรียกได้ว่าเรียนรู้ในทุกๆวันนะฮะวันนี้ พี่และทีมงานก็เรียนรู้นะฮะเป็นประสบการณ์ชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะฮะบางครั้งเนี่ยการขึ้นรถเมล์ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะมีโครงเคงโครงเคงมีหลากหลายมากๆนะฮะและที่สำคัญนะฮะ <coughs> ต้องบอกเลยว่าใจต้องสู้จริงๆนะไม่สู้นี่ทำไม่ได้นะฮะแล้วหนูมีเวลาไปเที่ยวหรือว่าเงินทองที่ทำงานมานะฮะก็ส่วนมากก็จะดูแลครอบครัว
ก็อยู่ในอยู่ในส่วนของเราอยู่ในส่วนของครอบครัวซะส่วนใหญ่เพราะว่า
นี่ ครับ
เรามันก็ไม่ได้ไปไหนอะค่ะเพราะก็อยู่ก็อยู่บ้านใช้ก็ใช้ที่บ้านทำทำงานก็ใช้ที่ทำงานในส่วนของเรื่องเงินอะไร
ครับ โอ้โห ก็คุณแม่ก็น่ารักนะเมื่อสักครู่ก็ได้มีโอกาสได้พบคุณแม่ ได้พบคุณปู่นะ เป็นครอบครัวคนไทยครอบครัวใหญ่นะฮะต้องบอกเลยครับว่าทีแรกต้องบอกเลยว่าพอไปถึงเนี่ยก็มีสายตามาแอบดุ้งมองนะฮะ ก็เราก็รู้สึกได้นะแต่เรามองไม่เห็นนะฮะ สุดท้ายอ๋อเป็นญาติน้องกวางว่าเอ๊ะนะมามาทำอะไรกันสองหนุ่ม Streamwash นี่ฮะก็น่ารักก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าน้องกวางเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่พูดถึงในเรื่องของความขยันอดทนความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน การใช้ชีวิตนะครับ และนี่คือ อีกหนึ่งตัวอย่าง ซึ่งส่วนตัวผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ายังมีอีกพนักงานอีกอีกมากมายนะฮะใน Streamwash เราที่ทุ่มเทนะฮะแล้วก็มุ่งมั่นนะฮะไม่ต่างจากน้องกวาง แต่ของน้องกวางที่เราหยิบยกมาเนี่ยนะฮะคือเราจะให้เห็นภาพเลยนะฮะว่าน้องเขามีความมุ่งมั่น เอาแค่ว่า เริ่มที่จะทำงานเนี่ยจนมาผมใช้คำว่าถึงเส้นชัยก็คือที่ทำงานเนี่ยนะฮะต้องมีความวิริยะอุตสาหะขนาดไหนนะครับ ต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องกวางนะที่อนุญาตต้องบอกอย่างนี้เลยนะให้พี่และทีมงานเนี่ย มาติดตามชีวิตในช่วงเช้านะฮะจนถึงเข้าทำงานนะฮะลองดูนะครับว่าโอกาสหน้านะฮะผมก๊อตสลาวุธและ Streamwash นะครับ จะไปจับชีวิตใครนะไม่ใช่ไปจับผิดนะไปจับตาดูนะฮะว่าชีวิตใครที่น่าสนใจ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณน้องกวาง แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะวันนี้ไงก็ต้องขอบคุณน้องกวางด้วยนะครับนะฮะแล้วยังไงก็พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับลองดูสิครับว่าคุณ จะเป็นเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ